วันนี้พาไปดูบรรยากาศที่ตลาดพลาซ่าหาดใหญ่กันบ้างค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นใจกลางเมืองหาดใหญ่เลยนะคะ
อา
ที่นี่ก็จะมีสิ่งของมากมายอย่างที่เราเห็นก็เป็นเสื้อผ้านะคะก็เป็นตลาดที่ได้รับความนิยมนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกไปค่ะ หลังจากรัฐบาลเนี่ยประกาศยกเลิก Thailand Pass และกำลังคับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทำประกันสุขภาพในการเดินทางเข้ามาประเทศ แล้วก็ผู้ประกอบการย่านตลาดพลาซ่าหาดใหญ่จังหวัด songkhla ส่วนใหญ่พูดเลยค่ะ เป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นสัญญาณที่ดีต่อภาคการท่องเที่ยวมากๆอย่างนางรุจิพัฒน์วรภาพพรหมพัฒน์ค่ะ
ครับ
เจ้าของร้านเสื้อผ้าเจ๊ฟ้าบอกนะคะว่าขณะนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติทยอยเดินทางเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่มากขึ้นแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งมาจากการที่ภาครัฐและก็หน่วยงานในพื้นที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีโอกาสนำสินค้าต่างๆออกมาจำหน่ายตามงานต่างๆหรือว่าตามบูธมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามทางผู้ประกอบการเองก็ยังคงให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของการยกการให้สูงเพื่อป้องกันตัวเองจากโควิด -19 ทางนี้ก็เพื่อให้ผู้ประกอบการและก็นักท่องเที่ยวมีความปลอดภัยด้วย ขณะเดียวกันทางนางสัญญาเกมบูเจ้าของร้านเสื้อผ้ามัดย้อม ร้านพี่ต๋อย ซึ่งก็ขายอยู่ในตลาดพลาซ่า1หาดใหญ่แห่งนี้ค่ะ บอกว่าในช่วงที่มีโควิด -19 ระบาดช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ต้องบอกเลยว่ายอมรับด้วยนะคะว่าได้รับผลกระทบมากๆ รายได้ลดลง แต่หลังรัฐบาลประกาศยกเลิกระบบ Thailand Pass ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา เริ่มที่จะเห็นนักท่องเที่ยวเดินมาจับจ่ายซื้อสินค้ามากขึ้น ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้ประกอบการกันค่ะ
โควิดค่ะ โควิดขายยากเนี่ยเพิ่งขายได้มา เดือนนี้พอขายได้ ก็จาก 100% ได้สักประมาณ 60% ได้ ก็ดีใจดีใจเยอะมากเลยค่ะ ถ้าใครสนใจจะซื้อสินค้าพาซ่ามาได้เลยค่ะ เราเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้า แล้วก็ปิด 5
นั่นนะครับก็เป็นน้ำเสียงของผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะครับ